อ่ะไปดูนะครับ ไปดูข้อ สิบเก้า zigzag line อันนี้มีซิกแซกสอง สองด้าน ให้เราซิกแซกทีละด้านก่อน อ่ะจะเอาด้าน y ก่อนหรือด้าน x ก่อนก็ได้ สิ่งไหนที่เรารู้สิ่งไหนที่เราเรียนมาเวลาเราไปเจอในข้อสอบอ่ะให้เราเขียนลงไปก่อนเนาะให้เราเขียนลงไปก่อน ดังนั้นอาจากข้อนี้ครูจะซิกแซกตรงนี้ก่อน เราเรียนมาอ่ะครูติมบอกว่าให้ซิกแซกนี่นานอ่ะซิกแซกไปซิกแซกเส้นแรกอ่าตรงนี้มุมแย้งเท่ากัน
สี่สิบเอ็ด
มุมแย้งเท่ากันอ่ะคือสี่สิบเอ็ดตรงนี้ก็มุมแย้งเท่ากันคือเท่าไหร่ยี่สิบเก้าดังนั้น x ตรงนี้ก็ตอบอะไรเนี่ยอ่ะ x ตรงนี้ก็คือ
สี่สิบเอ็ดลบยี่สิบเก้า
ไม่ใช่เอามารวมกันอ่าเอาสิบเอ็ดบวกยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ
สี่สิบเอ็ด
มุม x ทั้งหมด ดังนั้น x ก็ได้กับสี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเก้านั้น x ก็เท่ากับอะไรเจ็ดสิบนั่นเอง โอเคไหมครับเนาะเพราะทั้งหมดนี้มันคือ x เนี่ยทั้งหมดนี้คือ x ทั้งหมดนี้คือ x ดังนั้น x ก็คือสี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเก้าโอเคนะครับ
ข้อนี้
อ่าอันดับแรกแย้งเท่ากันอ่าแย้งเท่ากันอ่าทั้งหมดนี้คือ x ใช่ไหมครับ
ข้อนี้ก็แล้วข้อนี้ก็ต้องหาค่า y อีก
อ่าได้ค่า x เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาหาค่า y zigzag line ตรงค่า y ดูดิอ่า zigzag line เอาขีดป้ายอ่าค่า y มีสอง zigzag อ่าขีดป้ายอ่าดังนั้นตรงนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบเพราะว่าเป็นอะไรเป็นมุมแย้งใช่ไหมครับเป็นมุมแย้งอ่ามุมแย้งโอเคไหมครับมุมแย้งของเส้นขนานอ่าต่อไปมาดูจากข้างล่างตรงนี้อ่าเป็นร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่าตรงนี้เป็นอ่าตรงนี้รวมกันเนี่ยอ่าตรงนี้เป็นอ่ามุมแย้งก็ได้เท่ากับอะไรร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมอ่าตรงนี้คือร้อยสี่สิบแปดอ่าเขียนดีๆหน่อยอ่าร้อยสี่สิบแปดเพราะอะไรครับเพราะตรงนี้แย้งกับตรงนี้ไงใช่ไหมตรงนี้เป็นร้อยสี่สิบแปดต่อไปตรงนี้เป็นมุมตรงมุมตรงมีร้อยแปดสิบใช่ไหมครับมุมตรงมีร้อยแปดสิบใช้ไปร้อยสี่สิบแปดก็จะเหลือสามสิบสองแสดงว่าตรงนี้คือสามสิบสองโอเคไหมครับเนี่ยสามสิบสองหรือเราจะเอาอย่างนี้ก็ได้มุมภายในบนข้างเดียวกันรวมกันได้เท่ากับร้อยแปดสิบใช่ไหมครับร้อยแปดสิบเนี่ยใช้ไปแล้วร้อยสี่สิบแปดก็จะเหลือสามสิบสอง ต่อไปมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ แค่ตรงนี้พอนะ มุมนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมลูก ทั้งหมดมี เจ็ดสิบสอง แต่โดนใช้ไป สามสิบสอง
เจ็ดสิบสองสามสิบสอง
ใช่ไหม อ่า ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ สี่สิบ ใช่ไหมลูก ตรงนี้เหลือ สี่สิบ อ่า มุมแย้งเท่ากันอีกข้างบนก็ได้เป็น สี่สิบ อ่า ต่อไปตรงนี้เป็นมุมตรง มุมตรงใช้ไปแล้ว สี่สิบ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตรงนี้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นค่า y ค่า y คือทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับ นี่คือค่า y โอเคไหม คือทั้งหมดนี้ ดังนั้นค่า y ของเราคือเส้นนี้ y เท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ รวมกันกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อย อ่า โจทย์บอกว่าให้หาอะไร โจทย์บอกว่าให้หา หนึ่งร้อย ลบ x x คือเท่าไหร่ คือ เจ็ดสิบ อ่า ต่ออะไรครับ ต่อ y y คือ สามร้อย ดังนั้นลบกันก็จะเหลือ สามสิบ ต่ออะไรครับ ต่อ สามร้อย มันก็เหมือน fraction นะครับ เหมือนเศษส่วน ศูนย์ตัดศูนย์ สาม หนึ่งเป็นสาม สามสิบเป็นสามสิบ เราก็จะต่อ ต่อ เอ่อ หนึ่งต่อสิบ นั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้ อ่า ไปรวมกับเรื่องอัตราส่วนด้วย โอเคนะครับ